เจริญธรรมสวัสดีมีใจไร้ทุกข์นะคะ วันนี้เรานับถอยหลังเข้าสู่ตลาดอาริยะแล้วนะคะ เหลือเพียงแค่1วันเท่านั้นพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันงานจริงแล้วนะคะ เปิดตลาดพร้อมกัน8โมงเช้าในวันพรุ่งนี้นะคะ จุดที่เรายืนอยู่นะคะ ที่จิ๊บแพรลายไม้กล้าจนจะพาทุกท่านเข้าไปชมก็คือร้านเครื่องนอนนะคะต้องถือว่าเป็นสินค้าที่ได้รับความนิยม แล้วก็ยอดฮิตเป็นระดับต้นๆของตลาดอาริยะเลยนะคะ ต้องบอกว่าจริงๆทุกประเภทนะคะ ทุกร้านค้าเนี่ยเป็นสินค้าที่คัดมาแล้วอย่างดีสังเกตนะคะว่าตลาดอาริยะก็จะไม่ได้ขายสินค้าฟุ่มเฟือยเป็นของที่จำเป็นทั้งนั้นเลยนะคะ อย่างที่นอนรอบนี้นะคะ จะเป็นลายสีสันสวยงามนะคะ แล้วก็สั่งซื้อในบริเวณใกล้ๆทำให้ได้ในราคาที่อาริยะลงไปอีก แต่ร้านนี้อาจจะยังไม่ได้ติดราคากำลังเตรียมความพร้อมอยู่นะคะ ที่นอนมีหลายขนาดนะคะ ท่านใดที่สนใจที่นอนปิกนิกเนี่ยก็จะมีทั้งขนาด เดี่ยวนะคะ3ฟุตครึ่งนะคะ5ฟุตครึ่งแล้วก็มี6ฟุตนะคะ ท่านใดชอบแบบไหนเข้ามาที่นี่รับรองนะคะ เหมือนสต็อกใหญ่ๆเหมือนห้างใหญ่ๆเลยนะคะ โดยเฉพาะที่นอนปิกนิกเนี่ย ราคานะคะ เท่าที่เราทราบมานะคะ น่าจะถูกกว่า ห้างทั่วไปหรืออาจจะราคาใกล้เคียงกับราคาตลาดอาริยะที่ผ่านมานะคะ ก็จะมีการจัดสรรให้เดินเข้าง่ายสะดวกนะคะ แล้วก็เข้ามาถึงเสร็จเลือกลายเลือกอะไรเสร็จนะคะ ก็จะเดินไปจำหน่าย แล้วก็จ่ายเงินนะคะ ที่ทางด้านหน้าก็ทำให้เห็นนะคะ ว่าการเดินลัดเลาะเข้ามาข้างในเนี่ยก็จะมีน้องๆนะคะ จากส่วนใหญ่จะเป็นน้องๆจาก ศีรษะอโศกนะคะ มาคอยให้บริการต้องบอกเลยนะคะ ว่าใครชอบลายไหนก็มาเลือกสรรมองด้วยตาไปก่อนนะคะ แล้วพรุ่งนี้นะคะ เปิดตลาดพร้อมกันตอนช่วง8โมงเช้านะคะ หรือท่านใดจะมาร่วมพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ ซึ่งเปิดโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ แล้วก็กล่าวคำรายงานโดยท่านนายอำเภอวารินชำราบก็มา ทำกิจกรรมพร้อมกันนะคะ ส่วนตลาดอาหารนะคะ ก็จะเปิดตั้งแต่6โมงเช้านี่คือบรรยากาศที่นอนปิกนิกนะคะ ต้องบอกว่ามีหลากหลาย นอกจากจะมีเครื่องนอนปิกนิกแล้วนะคะ ข้างในก็จะสามารถเดินเข้าไปเลือกเสื่อ ABC ได้ แล้วก็มีในส่วนของหมอนนะคะ เกรดอย่างดีเลย อันนี้เราพามาชมคราวที่แล้วก็จะบอกว่าเดินง่ายนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ สะดวกในการที่จะเข้ามาคัดสรรแล้วก็ไม่แออัดนะคะ การที่เดินทางเท้าแบบนี้นะคะ แล้วก็จ่ายเงินเลยเนี่ยก็จะสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะเจริญธรรมค่ะ <laughs> เชิญทำงานตามสะดวกได้ค่ะไม่เป็นไรก็ต้องบอกว่าลายลวดลายต่างๆนี้นะคะ คัดสรรมาเป็นอย่างดีเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนสำหรับท่านใดที่พลาดไปในช่วงตลาดอาริยะที่ผ่านมาในช่วงปีใหม่ก็แวะมาซื้อเพิ่มเติมได้นะคะ ก็ได้เท่าที่ถามนะคะ การจัดสินค้าเนี่ยที่เป็นสต็อกวันแรกนะคะ จะอยู่ที่สต็อก 50% นะคะ เราจะนำขายในตอนนั้นก่อนแล้วก็ 30% สำหรับวันที่2และ 20% ของวันสุดท้ายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่ติดภารกิจอะไรแนะนำมาตั้งแต่วันแรกๆเลยก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าไม่ได้ซีเรียสมากวันสุดท้ายก็ยังแวะมามีสินค้าที่จะแบ่งเอาไว้ให้นะคะ จุดนี้ก็อย่างที่บอกนะคะ จะเป็นจุดที่ เข้ามาแล้วก็จำหน่ายสินค้าชำระเงินตรงนี้ก็จะสะดวกรวดเร็วนะคะเราก็จะเห็นนะคะ แต่ละทีมเนี่ยเริ่มเข้าพื้นที่ตัวเองนะคะเดินทำค่ะสัมภาษณ์ได้ไหมคะกี้ <laughs> เจริญธรรมค่ะการเตรียมความพร้อมของร้านซึ่งบอกว่ายอดฮิตเลย คิดว่ารอบนี้พี่น้องประชาชนจะเข้ามาใช้มากกว่าเดิมหรือเท่าเดิมคะ
น่าจะเยอะกว่าเดิมครับเพราะว่าทางพ่อทางทีม
เยอะกว่าเดิม ค่ะ
กลุ่มสีโคตรนะฮะสั่งสินค้ามากกว่าเดิม
ค่ะ อืม
แล้วตอนปีใหม่ครับเพราะว่าตอนปีใหม่ก็มาประมาณนึงแล้วตอนนี้สั่งมาอีกเท่าตัวสองเท่าตัวเลยครับ
ค่ะ ค่ะ อืม อืมค่ะ
เพราะว่าปกติเขาจะรู้กันว่าชาวโศกจะขายตลาดเลียช่วงเมษาเนี่ยครับ
อืมค่ะ
ถึงเป็นที่รู้กันน่าจะมากันมากพอสมควรครับ
ค่ะ ค่ะเท่าที่พี่เห็นนะคะโซนนี้ก็คือที่นอนปิกนิกเนี่ยจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งส่วนที่นอน ABC ก็เป็นทีมเราดูด้วยหรือเปล่าคะ
ตอนนี้ตอนแรกคุยกันว่ามันจะขายง่ายทีนี้คนมันจะเข้ามาออกันเยอะก็เลยแยกไปขายไปอีกร้านหนึ่งให้ทางสุรเดชเขารับผิดชอบไปฮะ
อา อ๋อ ค่ะ อาค่ะ
เพราะว่า ขายคนละสองม้วนร้อยสองม้วนร้อยจะขายง่าย
<chuckles> สองม้วนร้อยเองเหรอคะตกใจนะเนี่ย <laughs> แล้วในเรื่องของที่นอนปิกนิกนี่ราคายังไม่ติดแต่ว่าพอจะบอกแบบ คร่าวๆได้ไหมคะเผื่อท่านใดจะได้เตรียมเงินได้ถูก
อย่าง 3.5 ฟุตก็ประมาณ185 บาทฮะ
โอ้185 บาทเองไม่ถึง 200 บาท
ครับ ใช่ฮะใช่
เอาไปนอนเดี่ยวได้นะคะ
ครับมันมี 5 ฟุตแล้วก็6 ฟุตอีกครับไม่แพงฮะ
อา ค่ะ ค่ะ
ขายขาดทุนแน่นอน
<chuckles> ค่ะส่วนขั้นตอนในการเดินเข้ามาก็คือพอเดินมาแล้วก็มาชำระเงินจุดเดียวนี้เลย
ใช่ครับ
ค่ะแล้วเลือกลายเลือกอะไรมีคอยบริการไหม
มีครับมีนักเรียนสมสิกขาแล้วก็ผู้ใหญ่ทางพ่อทางกลุ่มสีโคตรช่วยดูแลครับ
อา ค่ะ ค่ะงั้นขอบคุณน้องกี้มากแสดงว่าพร้อม100%แล้วนะเกิน100ไหม <laughs>
ครับผม ครับผมวันนี้ก็ตั้งระบบขาย
ค่ะ
ผ่านคอมพิวเตอร์ครับ
ค่ะขอบคุณนะคะเจริญธรรมค่ะคุณพ่อขอคุยด้วยหน่อยขอคุยนิดนึงกลุ่มสีโคตรบูรณ์นี้ต้องบอกว่าเป็นมืออาชีพในการคัดสินค้ามาเลยรอบนี้นะคะทำไมถึงตั้งใจแบบจะต้องเยอะกว่าคราวที่แล้วหรือว่าเป็นเพราะพี่น้องเรียกร้องเยอะ
ก็ดู
ค่ะ
ที่ผ่านมาสินค้าไม่พอ
ค่ะ อืม
คนที่มาซื้อ รอบนี้เราก็เตรียมให้เยอะนะครับ
อาค่ะ
เพื่อจะให้ทั่วถึงคนที่มาซื้อของ
อืม ค่ะราคาที่ทำเมื่อสักครู่ได้ฟังราคาแล้วตกใจเหมือนกันนะ 180 บาทนี่ถูกนะคะ
ครับ ครับ
นะแล้วสูงสุดของร้านนี้คือกี่บาทคะ
สูงสุดตอนนี้ก็ไม่ได้เป็นยัง
600 กว่าบาทหรือเปล่าคะ
ไม่ถึงครับ
ไม่ถึงด้วยโอเคค่ะเพราะฉะนั้น
ไม่ถึงครับ
ท่านใดที่ฟังอยู่นะคะมาร้านเครื่องนอนนะคะกำเงินมาไม่ถึง
ครับ
1,000 นี่อาจจะได้หลายชิ้น
ได้หลายชิ้น
ค่ะ
ที่รอบนี้รู้สึกว่าจัดร้านให้คนที่อยากได้อะไรก็เข้าช่องนั้นเลยเบื้องต้น
อา ก็คือตรงตามเป้าหมายเลยไม่ต้องไปเดินวนหลายรอบ
ครับ
อา
หลังจากนั้นซื้อตัวใดตัวหนึ่งแล้วค่อยมาเอาเข้าอีกช่องหนึ่ง
<laughs>
ประมาณนั้น
ค่ะเพื่อจะไม่ให้แออัดนะคะ
ครับ ครับครับ
ค่ะแล้วมีการจัดคิวอะไรเข้าไปก่อนด้วยไหมคะข้างใน
ก็ไม่ได้จัดคิวลูกค้าก็จะมาต่อแถว
อ๋อโอเค
แล้วก็ ดูภาพรวมว่าคนแน่น
เราก็ประมาณให้ว่าถ้าไม่ได้แน่นมากก็ปล่อยเรื่อยๆได้
ก็อาจ ครับ
ค่ะถือว่าเป็นมืออาชีพทีเดียวเลยนะคะ
ครับครับ ครับผมครับ
ค่ะขอบพระคุณคุณพ่อมากนะคะ
ครับครับ
ค่ะนี่นะคะบรรยากาศสดๆนะคะที่บริเวณร้านเครื่องนอนนะคะต้องบอกเลยว่าอันนี้เป็นภาพบรรยากาศก่อนวันงานนะคะวันงานคนจะแน่นแค่ไหนต้องติดตามกันนะคะอย่าพลาดอย่ากระพริบตาเพราะพรุ่งนี้แล้วนะคะเมื่อกี้ดูราคาแล้วนะคะแค่180 บาทไม่ถึง200 บาทนะคะก็ซื้อได้แล้วที่ร้านนี้นะคะอย่าลืมนะคะอย่าเอาแบงค์พันมานะคะเป็นแลกให้เรียบร้อยนะคะแบงค์ย่อยจะทำให้ท่านช้อปปิ้งได้สะดวกรวดเร็วขึ้นค่ะช่วงนี้ลาไปก่อนนะคะเจริญธรรมค่ะ